แฟนเพลงลูกทุ่งเริ่มคุ้นกับโชว์คู่ของฝนธนสุนทรกับแก้วมณีทรัพย์นักร้องเสียงหวานของวงการที่จับมือกันทำงานมาหลายครั้งเพราะคิวลงตัวและทำให้เกิดภาพใหม่ๆหน้าเวที แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ร้องเพลงพิษรักร้ายเพลงใหม่ของแก้วมณีทรัพย์เปิดตัวการกลับมาทำเพลงของแก้วแบบจัดการงานหลังไมค์ในขั้นตอนทำคำร้องทำนองเพื่อลงช่องทางโซเชียลของตัวเองโดยคงความเป็นลูกทุ่งและออกแบบลูกเล่นน้ำเสียงให้บาดลึกเข้ากับอารมณ์เพลง
ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข ให้เจอแต่เรื่องสนุก
หลังจาก2 เดือนที่แล้วคู่ของฝน-แก้วมีผลงานเพลงสนุกกับค่ายใหม่ด้วยกันชื่อว่าเพลงขอให้โชคดีที่ตอนนี้ลุ้นยอดวิวที่กำลังเดินหน้าสู่หลักแสนภายใต้ข้อจำกัดของจำนวนผู้ติดตามแฟนเพจของฝนกับแก้วที่นับว่าเริ่มใหม่เพราะสะสมยอด Follow จากแฟนทางโซเชียลได้ไม่นานเพิ่มจากฐานแฟนคลับเดิมที่รู้จักชื่อเสียงของทั้งคู่มา 20 กว่าปี แนวเพลงหลากหลายกับโชว์คู่ทำให้ฝนกับแก้วสนุกกับการทำงานที่ต่างไปได้ออกแบบการใช้เสียงในงานเพลง
จริงๆเราเป็นคนออกความคิดว่าอุ๊ยไหนๆเราก็มาด้วยกันแล้วเรามา battle กันดีกว่า แล้วให้มันเป็นแบบประมาณนิวจิ๋วนิวจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าเอ้ยมีอะไรแล้วก็กลมกลืนกันมีสีสัน แล้วแฟนเพลงก็แบบอุ๊ยขนลุกขนลุกอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบกันร้องด้วยกันเนี่ยไม่ต้องปรับคีย์เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็ร้องด้วยกันได้ง่ายๆสบายๆ
ว่า พี่ฝนเป็นต้นแบบของเราอยู่แล้ว
อา
ไปด้วยกันมากี่งานแล้วคะ
อุ๊ย
โอ้โห
นับไม่ถ้วนแล้ว
นับเป็นงานไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนแล้วค่ะแต่ก็แต่ละงานเนี่ยเราก็คือจะช่วยกันร้องเนาะ
ค่ะ
บางทีแบบว่าอายุเราเริ่มเยอะแล้วเราก็มีเหนื่อยบ้างเขาก็ช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือช่วยๆกันแล้วก็แฟนๆก็ชอบ
สาวลูกทุ่งที่ร่วมโชว์กับลูกทุ่งออนทัวร์มีทั้งหมด 4 สาวดึงน้องเล็กหน้าใหม่อย่างมัตซีนิวคันทรีโชว์เพลงหมอลำสไตล์ลูกทุ่งแนวใหม่มาสลับกับลูกทุ่งแนวหวานสาลีคณิษฐาที่ทำงานข้ามยุคมาถึงปัจจุบันด้วยเพลงใหม่ โดยศิลปินที่ร่วมโชว์ในรอบปีนี้มีหลากหลายและสลับหมุนเวียนแต่ละเดือนจากการเก็บสถิติรอบอันดับเพลงติดชาร์ตว่า 20 อันดับแรกมักเป็นของศิลปินใหม่และเก่าเข้าไปชิงหัวใจคนฟังยากที่จะตัดสินว่าคนลืมนักร้องเก่าและคอนเสิร์ตที่มาจากคลื่นเพลงลูกทุ่งต้องทำให้เห็นความหลากหลายที่ผ่านมาของวงการเพลงที่มีพัฒนาการจากลานโชว์กลางแจ้งมาก่อนจนมาถึงเวทียุคใหม่ปรับให้คนลูกทุ่งทำงานได้สอดคล้องกับฤดูกาล
ที่ใจฉันนี่
แต่มันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเหมือนเราไป ยังแสดงเนี้ย มีแบบตามงานวัด งานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีซื้อเก้าอี้อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบ มาบางทีแบบย้ายมาเล่นในห้างอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนอย่างหน้าฝนเนี่ยเข้าหน้าฝนแล้วใช่ไหมคะก็ ซบเซาเงียบเหงาก็จะเข้าโรงหนัง
เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่เวลาเราได้มางานอะไรแบบนี้ครับเพราะว่ามันเป็นงานที่เราได้มาร่วมเขาเรียกอะไรครับมาร่วมสร้างสีสันหรือมาส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับคนที่เขารักในเสียงเพลงได้ฟังกัน
ฤดูกาลนี้แฟนคลับเห็นตรีชัยณรงค์บนเวทีคอนเสิร์ตน้อยลง เพราะบทบาทหน้าจอที่มากับละครออนแอร์สัปดาห์ละ 5 วัน และยังไม่ได้ปิดกล้อง สะท้อนกระแสของละครที่มีนักแสดงลูกทุ่งไปรับบทบาทต่างๆ ยังไม่จางไป รวมถึงเพิ่มทักษะการแสดงของนักร้องไว้สลับกับงานโชว์ลูกทุ่ง ซึ่งมาจากการปรับตัวในแต่ละยุคสมัย น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน